กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผมเทศบาลทรายมูลนะครับตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบั้งที่ หนึ่งหนุ่มกทมอาวเถียนครับบั้งที่ สองทำหยุ่นที่ สาม สายพินครับเสียเอ่อ เสียชัด แตงโมหวานนะครับบั้งที่สี่สอพรพิมลครับบั้งที่ห้าชอมะขามหวานหกเทพจัสตินนะครับบวกเบนน้ำชัย บั้งที่เจ็ดเอาให้เบิกฟ้าแปดเทพสิริเก้าหนุ่มกทมสองนะครับ บั้งที่สิบเพชรหน้าค่ำนะครับสิบเอ็ดเจนจีราสิบสองละอองดาวบวกน้องจูเนียร์นะครับสิบสามน้องมิวสิบสี่สืบเอาเองสิบห้าสืบสืบนะครับสิบหกสืบสืบสืบนะครับตุลาการโดยเรด้าเดือนนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันครับส่วนมัดเด็ดลุงหลอดนะครับผมมีหนุ่มกทมสองบังจัดเลยครับแล้วก็มัดเดานะครับบนมัดเด็ด <laughs> มัดเดานะครับหนุ่มกทมสองบังจัดเลยครับแล้วก็ถ้ำยุ่นนะครับแล้วก็สอพรพิมลแล้วก็เจนจีรานะครับผมขอให้โชคให้มานะครับหาบังหามัดเดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับอ่ะผู้ใดไปขอให้โชคให้มานะครับเทศบาลทรายมูลครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับประกาศแจ้งนะครับตอนนี้เพจลุงหลอด FC สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับขอให้ทุกคนเขามาเบิ่งได้แล้วนะครับผมส่วน เฟซบุ๊กจิตรกรลีลับกับยุดไว้ก่อนนะครับกลับมา เชียร์เพจไปน้ำกันครับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ